สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ รถปิกอัพเป็นรถที่สมบุกสมบันใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ในฤดูฝนที่อาจมีภาวะน้ำท่วม หลายท่านจึงมีคำถามว่าแต่งรถยกสูงดีไหม เบื้องต้นก็ต้องบอกว่าสำหรับ Isuzu D-Max Highlander และ Isuzu V-Cross นั้นมีความสูงพอควรอยู่แล้วครับ คือสูงใต้ท้องรถถึง 240 มิลลิเมตรคือ 24 เซนเชียวนะครับ หากอยากสูงกว่านั้นแนะนำว่าควรเป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่มีองค์ประกอบที่บึกบึนอยู่แล้ว พลังขับเคลื่อนสูง ปีนไต่ได้ดี เพื่อสมรรถนะในการใช้งานที่คุ้มค่า ข้อดีของรถยกสูง คือเมื่อสูงขึ้น ทัศนวิสัยย่อมกว้างไกลขึ้น องศาของมุมไต่และมุมจากเพิ่มขึ้นตามความสูง ลุยน้ำลุยโคลน ข้ามอุปสรรคโขดหิน ท่อนไม้ได้ดีขึ้น เพราะการยกสูงก็ย่อมมาพร้อมกับยางที่ใหญ่ขึ้น แก้มยางสูงขึ้น ดอกยางลึกขึ้น เหมาะกับการใช้งานในที่ทุรกันดารหรือน้ำท่วม แต่ย่อมไม่ได้มีข้อดีเพียงอย่างเดียว ตอนหน้ามาดูอีกด้าน สวัสดีครับ